เข้าบริหารใดแบบนี้ท่ดาเสื้อเด้ว่าจะจะมีเงินเก็บที่มันหลยข้น่กเกาเพราะว่าการลงทุนมนการเอาเงินไปต่อเงินเข้าจะแน่ใจหรือว่าการลงทุนเข้ามันต้องมีกำไรแน่น,นอนด้วยว่าถ้าการลงทุนเข้ามันมีความเสี่ยงเนาะสมติมันสูญไปเข้าก็จะมีเงินลงทุนก่อนใหม่อีกยง,งเสียนเข้าจะขู่วิธีการจัดการมันว่าเข้าควรลงทุนหรือไม่จำนวนจักเปอร์เซ็นต์เนาะที่เขาจะเอาไปลงทุนในสิ่งที่มันเสี่ยงมันนี้ การแบ่งเปอร์เซ็นต์เนาะบรจัาเป็นต้องแบ่งตามธิดาก็ได้ความจริงธิดาจะแบงะ่งบัญชีออกเป็นทั้งหมดมีเก่าบัญชีเนาะสำหรับของธิดาแต่ว่าตัวนี้เหตุตามนี้มันก็อจะเหตุให้เงินของเฮ้าเพิ่มขึ้นแล้วและส่วนว่าแต่ละอันเนาะมีจกักเปอร์เซ็นต์แม่นแล้วแต่สีวิตการเป็นยูของไผมันสีวิตของไผมันเานาะว่าเฮ้าจะเห็ุจังไดแบง่งเปอร์เซ็นต์ให้มันแถดมอหรือว่าหมอสสมกับสีวิตการเป็นยูของเฮาแต่ว่าต้องได้แบง่งบัญชี เป็นตามทิทดาอะไรเบาไปเนาะเจะ้าถ่ายการบริหารเงืนเท่าใดดีแน่นอนเวลาเขาจะไปใส่ใจยังเขาจะมีความคิดที่มั่นกันตองใด้หลกลัวเก่าเนาะบบเมนวะประหยัดบางคนประหยัดหลายตอนประหยัดกับประหยัดที่ซูจเจริญ่าขี้เหนียวแต่วาจ่ายกับใจแบบกระจายเลยเนาะย่อนว่ามันอัดอันในการประหยัดหลายสุดถ่ายมาจ่ายกับใจเมื่อบัตรเดียวดังนั้น สิ่งนีเนาะเป็นสิ่งทีทีดาเหตุและมนได้ผลเอามาแบ่งปันในมือหนีเพื่อว่าอาจจะเป็นประโยชน์แกคนที่เขากําลังสอบหาวิธีการบริหารเงืนอย่างถือต้องหรือว่าคนที่เขากําลังอยากแกไขปัญหาในลานการเงืนของเขาอยู่หรือว่าคนที่กําลังเป็นหนีเป็นยังก็สามารถเอาวิธีหนีไปใส่ใดเนาะผู้บริษัทหรับผู้ใดที่มิหนีมิสินเนาะหนีเป็นสิ่งเท่เาที่ตองจาจอยู่แล้ว แต่ว่าได้ใจแต่ด,ดายางนอดตัวยางว่าขนาน้มข้าไฟมันเป็นสิ่งที่จาเป็นที่เวาต้องใจอยู่แล้วแต่ว่าให้เข้าไปโฟกัสหาลายหับหลายกาลัวไล่ใจไล่ใจเข้าหูอยู่แล้วว่ามันมีอย่างแต่ว่าเข้าต้องหูนั่งว่าลายหับมันมีอย่างไหลังนั้นให้เข้าเอาสมองเข้าเ,าเอาความคิดเข้าไปโฟกัสใส่เส้นทางที่มันเป็นลายหับเขาจะเห็นลายหับไล่ขื้นเห็นโอกาสที่มันเป็นลายหับไล่ขื้นและเขาจะหูว่า เข้าเสียดยังเพื่อเห็ดห้ลายหับของเขามันเพิ่มขึ้นแต่แต่ละเถื่อนเนาะหรือว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเฮ้าจะใส่หนีได้มืดเองขาใส่ใจต่างๆเขาก็จะใส่มั่นรวยคว่ำทีแบบว่าสลัวข้นเนาะจะบกไปหายืมเงินยืมคำจากคนอื่นอีกนั่งนั่นผู้ใดที่เอาไปปฏิบัติหรือว่าไปใส่แล้ว มันไดรค่ะพ้นดีจังไดกับสามารถมาแซ่หรือว่ามีสิ่งใดที่มันดีกว่านี้กับสามารถมาแซ่แบ่งปันได้เนาะเท่านี้ก็อน,นอก่าบ๊ายบายโชคดีเด้อ